สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ วันพุธที่ 17วันพุธแล้วเหรอ17 6:30นะครับ วันนี้มาดู 3 ตัวนะ ADVANC TRUE DTAC นะครับ ดูนะครับของ DTAC ไอ้ TRUE นะครับ volume มาใช้ได้เลยนะครับ 3 วันติดแล้วนะ วันละ 3-4 พันล้านทุกวันเลยนะครับ รายสัปดาห์เนี่ย ถ้าทะลุตรงนี้ไปอ่ะโอ้จะสวยมากนะ 3.40 ตอนนั้นผมเคยบอกนะถ้าเคยวัดแล้วว่า น่าจะเป็น 4.76 อย่างน้อยนะ ถ้ามันไปถึงใช้ไฟโบนัชชีนะ ถ้ามันทะลุนี้ไปนะ แต่อันนี้ก็ยังไม่รู้นะอันนี้มันคงมาเล่นข่าวจาก ก็ควบรวมเนี่ยแต่วันนี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ TRUE นะวันนี้ผมว่า DTAC เนี่ยวันนี้ volume มาด้วย ทุกที DTAC จะไม่ค่อยมี volume นะครับ ดู เนี่ย รายสัปดาห์โอเคนะครับ แต่ก็ยัง รายสัปดาห์ผมว่า TRUE ยังไม่ค่อยสวยนะเนี่ย3ตัวเนี้ย ADVANC ดูสวยสุดนะครับ แล้วก็ อันนี้รายวันนะครับ รายวันยังมีช่องว่างให้เล่นอีกพอสมควรนะ แต่ราย 120 นาทีอ่ะมันค่อนข้างจะตื้อนะฮะมันควรจะต้องพักมานิดนึงนะ พักการพักของเขาอาจจะไม่ต้องลงก็ได้นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้4บาท20 กว่าเนี่ยค้างมาสัก 4-5 แท่งเนี่ยก็คือวันสองวันเนี่ยอย่างนั้นนะไอซ์ไซมันก็จะลงมาเองนะครับไม่จำเป็นต้องราคาต้องลงก็ได้นะค้างๆไปนานๆมันก็ไอซ์ไซมันจะร่วนลงมาเอง อย่างเงี้ยถ้าถามว่าถ้าเล่นตามข่าวอันนี้ พูดจริงไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอะไรเกิดจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราวิเคราะห์ง่ายๆนะครับถ้า TRUE ซื้อจริงๆ TRUE จะมีเงินหรือ ผมว่า TRUE ไม่มีเงินหรอก อีกอย่างนึงก็คือเขาใช้ swap หุ้นเนี่ย แต่เขาจะ swap ได้หรือเปล่าอะดิเพราะว่า TRUE มีผู้ถือหุ้นอันดับ2น่าจะเป็น China Telecom ใช่ไหมเขาจะ swap กันมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยคุยกัน3ฝ่ายเนี่ย Telenor TRUE DTAC อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่า ยังไงนะ หรือจะต้องเพิ่มทุนก็คงมีแค่2วิธีนี้ถ้าจะเป็นจริงนะอันนี้เราไม่ต้องรู้แต่ผมว่า เนี่ยถ้า ขึ้นไปได้อย่างที่บอกนะครับทะลุไฮเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสนะวันวอลุ่มเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลของเขานะว่า ไม่ซื้อกิจการก็ต้องเพิ่มทุนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับหรือจะพร้อมกันเลยก็ได้เพิ่มทุนกับกิจการจริงๆผมไม่รู้นะว่า มันจะดีไม่ดีนะ ถ้าแต่ให้เดานะถึงจะเพิ่มทุนก็คงไม่เป็นไรมั้งผมว่าหุ้นก็คงวิ่งอะนะถ้าเพิ่มทุนแล้วซื้อกิจการด้วย แต่ถ้า swap อันนี้ไม่รู้นะครับว่าเพราะเมืองไทยไม่ค่อยมีใช่ไหมแลกหุ้นกันอะไรอย่างเงี้ยเมืองนอกมีบ่อยเมืองไทยไม่รู้นึกไม่ออกส่วนใหญ่ซื้อไปเลยอ่ะ นี่ก็ลองดูแล้วกันกราฟก็สูรายวันสวยนะครับใช้ดีเลยแหละแต่รายสัปดาห์เนี่ย ยังนะครับน่าจะทะลุตรงนี้ผมถึงว่าจะสวยมาก 442 นะคราวนี้มาดู DTAC แล้วกัน DTAC เนี่ยก็กราฟจริงๆสู้ TRUE ไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะรายวันรายสัปดาห์ทั้งที่ว่าตัวถูกซื้อจริงๆตัวถูกซื้อเวลาเขาซื้อกิจการตัวถูกซื้อจะวิ่งแรงกว่าตัวซื้อนะ ก็อันนี้ไม่รู้นะครับทำไม เลยเนี่ย volume profile นะ DTAC นะครับตรงนี้รายสัปดาห์นะครับ 38.5 วันนี้ DTAC ว่าสังเกตไหม volume มาดีเลยเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ เริ่มดูดีเลยนะคราวนี้ยัง DTAC ยังมีช่องว่างให้เล่นอีกเยอะนะฮะเพราะว่ามันเพิ่งเบรกขึ้นมาเนี่ยเบรกตรงนี้ไปนะครับดูรายวันนะ39พอทุก39เนี่ยก็ตอนนี้ก็สบายแล้วทางโล่งนะครับ ตอนนี้ปิด39พอดีนะทะลุตรงนี้พอดีชนพอดีนะครับยังไม่ทะลุนะถ้าทะลุตรงนี้ไปเนี่ยเห็นไหมดู volume profile ในวันครับก็จะไม่มีอะไรละ ในรายสัปดาห์ก็จะโล่งเลยนะครับแล้วกลับมาดู True Volume Profile เนี่ยก็จะเหมือนกันนะคล้ายๆกัน คราวนี้ DTAC เอายังไง DTAC ก็รูปร่างจริงๆอ่ะทุกอย่างเหมือน True หมดนะครับคล้ายๆนะราย120นาทีเหมือน True แต่ในราย week เนี่ยยังมีช่องว่างให้เยอะเลย แต่ DTAC มันจะเพิ่งกลับตัวไงแต่ True มันกลับตัวมาหลายวันแล้วนะครับวิ่งแรงมาหลายวันแล้ว ถ้าถามว่าจริงๆนะถ้าจะซื้อถ้ามันจริงๆนะอันนี้ผมไม่รู้นะถ้ามันซื้อผมว่าซื้อ DTAC ดีกว่านะเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่า มันเวลาซื้อก็ต้องมีพรีเมียมอยู่แล้วผมไม่ได้ซื้อราคานี้หรอกครับแต่เราไม่รู้หรอกเท่าไหร่เราจะไม่ได้ซื้อก็ได้แต่เวลา อันนี้ดูนะครับดูรายวันนะครับมันเนี่ยช่องว่างยังมีอีกเพียบที่จะวิ่งแต่120นาทีก็ต้องย่อนะฮะอย่าง DTAC เนี่ยน่าจะย่อพวกนี้น่าจะย่อมากกว่า TRUE นะครับถ้าไม่มีข่าวอะไรออกมาเนี่ยอย่าง TRUE ไหม TRUE ยังแบบยังสวยกว่าเห็นไหมครับ DTAC เนี่ยมันวิ่งแท่งเดียวมาเลยเบรกทุกอย่าง ถ้าพรุ่งนี้ทะลุไปได้ก็สวยนะแต่ก็ผมว่าควรย่อสักหน่อย แล้วก็รออีกสักวันวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยหรือวันจันทร์ก็เล่นกันอีกทีนะ ก็ทรงก็สวยถ้าใครมีอยู่ก็โอเคก็ผมว่าโฮได้นะคราวนี้ปัญหาอย่างนี้ ADVANC เนี่ย ถ้าตามหลักถ้าเขาซื้อกันจริงๆอ่ะผมว่าทุกจะตกอยู่ที่ ADVANC นะ เพราะว่าเขาคงต้องมีการทิ้งอ่ะ เอาวันนี้ไปดูใน future นะครับใน ADVANC อันนี้วันนี้ผมก็จริงๆ3ตัวนี้ผมมีหมดแหละ แต่ ADVANC ผมเพิ่ง ซื้อวันนี้แต่ TRUE DTAC ก็เล่นรอบมานานแล้วแหละอันนี้ปัญหาอย่างนี้นะครับจริงๆ ADVANC เนี่ยวันนี้จะมาดูให้ดูนะมันดันเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยที่195นะครับเนี่ย คราวนี้ เราก็ต้องซื้อไปตามระบบนะอันนี้เด้งขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแนวต้านอยู่ที่นี่นะครับดู ADVANC นะครับคือ ADVANC เขาดูสังเกตมารายสัปดาห์เขาขึ้นมาขยักหนึ่งแล้วลงมาคือกราฟมันไม่ได้สวยแต่ ADVANC น่ะ ตรงที่ว่า ถ้าเขาเบรกตรงนี้ไปมันนิดเดียวอ่ะ แค่อะไรอ่ะ เนี่ย200มันน้อยมากนะมันแค่97อีก3บาทเท่านั้นเองอ่ะเขาจะวิ่งแรงนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะถ้าจริงๆตามหลักถ้าเขา DTAC TRUE ซื้อ DTAC มันน่าจะมีแรงขาย ADVANC นะแต่วันนี้ได้เขาวิ่งสวนนะแต่ volume เขาไม่ได้มาอะไรมากมายนะ ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูนะครับว่ายังไง หรือ ADVANC เขาจะมีข่าวดีอื่นๆอยู่เนี่ยผมว่านะ ถ้าทะลุเนี่ย200เนี่ยเอาต้องประมาณ200 205 201บาท202เนี่ยไม่ใช่200นะครับ จะเป็นอะไรที่ผมว่าสวยงามมากนะ แต่ สังเกตไหมครับว่า คือเนี่ยมันใกล้จะ overbought แล้ว ADVANC เวลาหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ย เวลาดูราย week นะครับ ชนอย่างเงี้ยไม่ค่อยไปได้ไกลนะไม่ว่าคุณจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือยังไงหรือจะเป็นเทรนขาลงก็เถอะ เวลา โดน30เนี่ยหรือ70เนี่ย ก็คือให้ไปสัก75 25ผมว่ามันต้องเด้งสักช่วงนึง นึกออกไหมครับ แต่อันนี้ไม่รู้นะว่ายังไงนะแต่จริงๆมัน ก็ดีอ่ะมันก็เนี่ยถ้าคุณดูมี ADVANC นะครับ คุณตี trend line นะ ตี120ก็ได้มันให้มันเชื่อมไปอย่างเงี้ยครับก็ถ้าไม่หลุดคุณก็ สังเกตไหมเวลามันขึ้นมันจะขึ้นเนิบๆไปช้าๆแต่ DTAC เนี่ยมันก็จะเป็นแบบขึ้นไปแล้วก็ร่วงลงมา DTAC เนี่ย TRUE ก็เหมือนกันนะ TRUE ก็จะเป็นแบบเหมือนกับซิกแซกมันซะมากกว่า จริงๆถ้าถามจริงๆนะผมว่าทรงเนี่ยผมว่า ADVANC สวยกว่า TRUE นะครับผมว่านะตัดทรงกราฟนะ แต่ ไม่รู้เลยครับถ้าเล่นตามข่าวมันก็คงจะไม่มีอะไรนะ ADVANC เขาคงไม่ได้ไปซื้อหรอกผมเชื่อเลยว่าเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ย ใช่ป่ะเขาถูกกัฟซื้อไปเขาก็เพิ่งเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ผมว่าเขายัง ถึงแม้เขาซื้อไปก็อาจจะมีอำนาจเหนือตลาดอ่ะ ก็ monopoly หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้นะวิธี คิดที่นี่เขาคิดยังไงนะ แต่ถ้าเป็นที่เมืองนอกอ่ะจริงๆอ่ะ คุณวิธีคิดมันไม่ได้ยากเลยนะมันมีสูตรของอะไรชื่ออะไรมันรู้เลยจำไม่ได้แล้ว เขาก็เอาแค่ไปเข้า Excel เข้า SPSS ใช่ไหมไอ้ที่นู่นเขาใช้ไม่ใช่ดิใช้พวก Shazam พวก Microfit อะไรอย่างเงี้ย โปรแกรมพวกนี้มันจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้ผมว่าเครื่องคิดเลขก็คิดได้แหละว่าอำนาจเขายังไงนะ ว่ามันเกิน เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเป็นกฎเลย โอเคอันนี้ไม่เป็นไรแล้วกันก็พูดถึงให้ฟังว่า ถ้า ADVANC ทะลุนี้นะ202ประมาณ201 202จะดีมาก DTAC ก็เหมือนกันนะครับแต่ DTAC เนี่ยทะลุตรงนี้นะครับ43 25นะแต่มันมีแนวต้านตรงนี้อีกนะครับ47แต่ TRUE อ่ะ TRUE ก็เหมือนกันนะทะลุตรงนี้ 44 ก็จะไปเนี่ย476 ใช่ไหมฮะแต่ถ้าทะลุ476 ไปเนี่ยผมว่าทางสะดวกเลยนะโล่งเลย ก็โอเคนะก็ลองดูแล้วกันแต่มันก็อย่าไปเชื่อข่าวมากนะฮะอย่าไปเสพข่าวแล้วก็ดูตามกราฟไปนะ แค่นี้เอง DTAC จริงๆเนี่ย จริงๆพรุ่งนี้ถ้าขึ้นอีกผมก็ขายแล้วแหละผมไม่อยู่หรอกไม่สนใจข่าวนะเพราะว่าเรา120นาทีมันได้เวลาขายแล้วนะแล้วค่อยไปซื้อใหม่ขายหมูก็ไม่เป็นไรนะครับ TRUE ก็ยังมีช่องว่างนิดนึงอ่ะเพราะ TRUE มันเทรนนิดหน่อย ถ้าไปดู ADVANC 120นะครับเนี่ยไง คุณโฮไปได้เลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาก็ร่วงลงมาเองสักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็ขึ้นใหม่ๆนึกออกไหมฮะ โอเคนะครับโชคดีในการลงทุนนะครับอันนี้แค่3ตัวจริงๆยังมีให้ดูตัว JAS นะครับ JAS ตัวหนึ่ง มาดู JAS นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ <laughs> ผมก็โอเคอันนี้นะครับดูนะรายสัปดาห์นะดูรายสัปดาห์นะที่ผมบอกประจำว่าเนี่ยเฮ้ยมันแปลกๆนะคุณดูนะครับอันนี้ทนถือแล้วยาวไปเลยนะครับไม่ต้องมาทำอะไรกับมันนะ ในรายสัปดาห์นะผมเอา120นาทีออกแล้วกันนะอันนี้พูดถึงระยะยาวนะครับ คุณสังเกตเลยไหมกราฟเนี่ยลงมาเป็นขาเดียวแต่ RSI ชักจะไม่ลงนะครับเพราะจะเด้งขึ้นมาอย่างเดียวนะอันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้แค่วิเคราะห์ให้ดูนะผมว่าถ้าเบรกตรงนี้ไปได้นะ352เนี่ยสวยงามนะครับ ก็ ถ้ามีอยู่ผมนะจริงๆเสี่ยงมาที่จะซื้อมันเสี่ยงนะเจ้าของหุ้นก็โหดแต่ถ้ามันเป็นการ เหมือนกันการเบสอ่ะคุณเข้าบ่อน ผมว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่น่าลองนะ ไม่ แต่คุณก็ไม่ต้องไปเล่นพวก ขายหรอกผมว่านะโฮไปเลยเพราะว่าเราได้ต้นทุนที่ถูกเดี๋ยวเขาให้ดูรูปโปรไฟล์นะ เนี่ยครับคุณดูรูปโปรไฟล์รายสัปดาห์ผมย่อไปเลยนะครับโอ้โหอยู่ตรงเนี้ย มหาศาล ไม่รู้นะเขาซื้อหรือขายเขาไม่เขาเก็บหรือเขาปล่อยเขาคงเก็บอะไรเขาคงไม่ได้ปล่อยไปขนาดนั้นหรอก เนี่ย แล้วก็โฮไปเลยแล้วรายวันเนี่ยเพิ่งโอเคนะครับวันนี้เพิ่งดีขึ้นมาหน่อยแต่รายสัปดาห์มันยังแย่มากนะครับแต่ผมให้เตือนว่า ถ้ามีอยู่นะมันก็น่าจะจริงๆมันน่าเล่นกว่าไอ้พวก หุ้นปั่นอีกนะผมว่าถ้ามันเด้งขึ้นไปเนี่ย ทะลุ 358เนี่ยโอ้ยข้างบนเนี่ยทางโล่งสะดวกเลยนะก็จะมีติ่งตรงนี้นั่นเอง4บาท อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ เพราะหุ้นมันก็ยัง ไม่รู้ดิมีกำไรหรือขาดทุนนะอันนี้ไม่รู้ โอเคนะครับวันนี้ให้ดูเฉยๆว่ามันรายสัปดาห์มันไม่ได้สวยแต่มันน่าสนใจนะครับ คือมันแย่มันเหมือนพูดอะไรนะ CGD อะไรอย่างเงี้ยทำนองกันเลยนะครับที่แบบ กองอยู่ข้างล่างเนี่ย เวลามันเบรกขึ้นมาระเบิดทีนึงผมว่านะโอเคเลยน่าดูเลยนะครับโอเคก็แค่นี้แล้วกันนะตัวนี้ก็ให้ดูเฉยๆโอเคขอบคุณครับ